สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก FC เปิ้ลเมืองราชทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ำคืนวันอังคารที่ 8 มีนาคม 2565 ค่ะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางรัฐบาลไทยและออมสินนะคะ เพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แอดเปิลจะมาให้แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 8 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 8 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 86 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 86 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่ออมสินค่ะ ออมสินประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 0 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 0 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 05 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 05 ค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น VIP รอบโลก ให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ